So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม มาพบกับผมดากอนแอมโนทีวีนะฮะ แม่รายการที่คุณรอคอยมั้ง วันนี้ผมก็พาเด็กๆสาวๆมาหัดเล่นนะฮะ วิธีแรกที่ผมจะบอกเลย อันนี้เล่นกับคนเล่นกับบอสเนี่ย
เล่นกับบอทค่ะ
ครับ วิธีแรกนะฮะ อันนี้อยากได้ ไอ พี เยอะๆไหมฮะ
ค่ะ
น้องกิ๊กผมมีวิธีนะครับ วิธีแรกเลย เนี่ยเนี่ยคุณต้องแบบ
ยังไงอะคะ
คุณต้องเข้าป่าเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่คุณต้องเข้าป่า
ไอ ไอพีนี่คือเงินตอนจบเกมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ แบบ
อ๋อค่ะ
เนี่ยครับ จังหวะนี้ครับ คุณต้องวิ่งเข้าป้อมเลยครับ
เข้าไปทำไมคะ
ไม่มันแบบมันจะรีเลย์เงินมาให้คุณนะครับ วิ่งเลยฮะ จังหวะนี้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเข้าเลยครับ
อ้าว คือวิ่งให้ดูได้ไหมอะ
ไม่ไม่ไม่วิ่งเข้าไปเลย
ไม่
วิ่งเข้าไปเลยครับ
จะจะโดนมันตีเปล่า
ไม่โดนมันตีไม่เป็นไรครับ
แล้วไงอะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ไม่มันจะส่งเงินไปให้คุณไง
ไม่ใช่ไม่ใช่แอดมิน
เอ้ยไม่ใช่ครับ ใช่ครับ นี่วิธีแรกนะครับ
แล้ว
วิธีที่สองต้องรอเวลเวลเวลสองครับ
แล้วมันจะได้ยังไง
ไม่ไม่มันจะแบบเอ้ยผู้เล่นใหม่เงี้ย จี เอ็ม แบบว่า จี เอ็ม มันต้องแบบเฮ้ยเล่นใหม่เว้ยมันต้องได้ ไอ พี เยอะอย่างเงี้ย
มันใช่เหรอคะ
ใช่ครับผม แม่คุณคุณจะเถียงผมสิครับ ผมเล่นมาก่อนเล่นมาเยอะด้วย
เอ้ย <laughs> เล่นนะเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยค่ะ <laughs> มันใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับนี่เลยครับอย่างนี้เลย แล้วแล้วถ้าคุณเวลสองปุ๊บเนี่ย คุณต้องวิ่งเข้าป้อมมันอีกนะครับผม
ฮะ
ต้องวิ่งเข้าป้อมมันเรื่อยๆครับผมจน
วิ่ง
สมมติเวลหนึ่งเนี้ยเวลหนึ่งก็วิ่งเข้าไปใช่ป่ะพอเวลสองปุ๊บก็วิ่งเข้าไปครับผม
แล้วยังไงต่อ
มัน มันมันเป็นทริค
มันเป็นทริคใหม่ครับ
จริงเหรอคุณเดีย
ใช่ใช่ตอนนี้เกมมันบั๊กอยู่
ใช่ใช่
ต้องทำอย่างนั้น
บ้าอะไรอ่ะ
ต้องทำอย่างนั้นครับผม
ฮะ
เนี่ยเวลสองยังใกล้เวลสองยังครับ
ยังค่ะ
ครับครับผม
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนะฮะมันจะมีอีกวิธีหลายวิธีอยู่นะแต่เดี๋ยวผมยังคิดไม่ได้ถ้าถ้าถ้าคุณเดียคิดได้ก็มาบอกกันด้วยนะฮะผมแม่
อันอันนี้แบบว่าคิดคิดสดหรือเปล่าคะเนี่ยแอดมิน
ได้ครับ
อะไรนะฮะ
เอ้ยทำไมแบบว่าต้องมีคิดด้วยอะคะ
ไม่ครับมันผมลืมไงเพราะผมก็ไม่ได้ทำมานานแล้วเวลยี่สิบมันไม่ได้ทำอะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเวลยี่สิบขึ้นมันไม่ให้ทำอะครับ ใช่ไหมครับคุณเดีย
ใช่ครับตอนนี้มันมันมีบั๊กอยู่นะ
ใช่ใช่มันมีบั๊กอยู่นะครับผมเนี่ย
สองแปด
เออเชื่อได้ใช่ไหมเนี่ย
ครับเชื่อได้ครับ
ไม่ได้
แม่งน่ากลัวมากครับ
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณคุณอะไรนะเนี่ย คุณคุณหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งหนึ่ง
คุณหนึ่งก็เหมือนกันครับทำเหมือนกันเลยครับ
ต้องดูผมตัวอย่างนะครับมาครับอ่า
ครับครับ นี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แบบนี้คุณต้องไปป้อมสองแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้คุณไม่เชื่อผมจริงว่ะจริง
นี่เวลสามแล้วเนี่ยต้องเข้าป้อมไหมเนี่ย
ใช่คุณต้องเข้าป้อมสามทีแล้ว
ต้องเข้าป้อมต้องต้องเข้าป้อมเรื่อยๆครับ
ใช่แบบ
ถ้าอยากได้เงินเยอะๆจริงเลยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ใช่ อันนี้เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริง
เชื่อผมผมกรอบเงิน
เอาเรา
เขากรอบเงินเหมือนกันอะดูดูเขากรอบเงินอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอแอดมิน
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
มันใช่เหรอ
แต่แต่ถ้าอยากได้เงินเยอะจริงๆอะต้องมาถึงป้อมนี้ให้ได้
ใช่ใช่
จริงจริง
เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ผมจะบอก นี่เข้ามาเนี้ยได้แค่ห้าสิบ ไอ พี เว้ย แต่เข้ามาถึงเนี่ย
แล้ว
มันได้ร้อย ไอ พี เว้ยแต่ถ้ามาตรงเนี้ย
ร้อยไอพี
ตรงเนี้ยมันก็จะได้ร้อยห้าสิบเว้ย ตรงนี้ก็จะได้สองร้อยส่วนตัวนี้
เอาแล้ว แล้วแล้วตรงตรงเนี้ย
ส่วนตัวนี้ได้เยอะครับ
เท่าไหร่
ห้าร้อย ไอ พี ครับผมแค่ชีวิตเดียวอะครับผม
ห้าร้อย
จริงอันนี้เรื่องจริง
เอา วิ่งวิ่งอ้อมมาได้เปล่า
อันนี้เรื่องจริงครับ ไม่ไม่ครับต้องต้องทะลุเลยครับ
วิ่งอ้อมมา มามาแถวเนี้ยไม่ได้เหรอ
ไม่ครับมันต้องทะลุไปเลยครับ
เอางั้นก็ตายก่อนนะสิ
ไม่ครับก็บอกแล้วไงครับถ้าทำได้ไม่งั้นเขาจะ ทำมาทำไมคุณโอ้โห
โอ้อะไรวะ
วิ่งสิครับวิ่งเข้าป้อมเลยครับจังหวะนี้
โอ้ยขอขอตีสักหน่อยได้ไหม
อ๋อครับผมได้เลยได้เลย
งั้นเดี๋ยววิ่งตามมาเข้าไปแอดมินฮิวให้หน่อยสิ
อ่ะครับผมได้ได้
ฮิวฮิวให้เต็มได้ไหมจะวิ่งเข้าไปเนี่ย
ไม่ไม่มีเรือสิครับ
ทำไมแอดมิน
นี่นี่ดูดูต้องทำอย่างนี้ดูดู
เอ้ยไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ดูดูดู
ให้ไม่ถึง
ผมต้อง ผมต้องทำก่อนครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอ้ย
อ้าไม่ถึง
เป็นไงครับเป็นไงดูดู
เฮ้ย
มือขวาผมทำแล้ว
ทำไมไม่ถึงตรงนู้น
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่แต่แต่แต่คุณเดียวเขาไม่ได้ตังค์นะครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
จริง เพราะว่าเขาเวลสูงแล้วไงเออ
ได้ตังค์ยังไม่ได้
ต้องออกรองเท้าด้วยเปล่าจะได้วิ่งเร็ว
ได้ครับออกรองเท้าก็ดีนะฮะดีดีออกแต่รองเท้าครับ ไม่ได้ดิมันออกได้แค่อันเดียวไม่เหมือนแต่ก่อน
ๆเออรองเท้านี่ไม่ต้องออกสองคู่เหรอจะแบบจะได้วิ่งเร็วขึ้น
อ๋อมันออกไม่ได้ครับ
ออกหก ออกหกหกหกช่องเลยครับรองเท้า
หกช่อง
ออกได้ออกได้แต่มันไม่มีผลอะไรอะ
ดูผมครับดูผมครับดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ดีนะ
อ๋อ
นี่
ครับ
อันนี้ไม่ไม่ได้วิ่งลัดป้อมนี่นะ
ดูดูดู คุณกิ๊กต้องดูนี่นี่นี่เห็นไหมได้
อ๋อมันกระตุกมันแก้ไม่ได้ครับผมคุณต้องเอาใหม่ครับมันกระตุกอะ
ก็วิ่ง
ฮะ
ฮะ
มันจะ
อ้าว
จริง
เอ้ยวิ่งลัด
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นแบบมันกระตุกอะปุ๊บเดียวอะ
วิ่งลัดจ้ะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมทำโทรอีกรอบนะครับ
ใช่ใช่นี่คุณต้องปฏิบัติดีเว้ยสาวกที่ดีเงี้ยแหละครับ
อ่า
คุณน้องกิ๊กนี่ไปไหนล่ะครับ
กำลังจะไปวิ่งเข้าป้อมไง
มามั่วเลย มามั่วเลยมามั่ว
มั่วครับอย่ามั่วครับผม มันเป็นกฎของเกม
ก็จะไปวิ่งเข้าป้อมไง ทำไมต้องวิ่งเข้าแต่เลนบนเหรอ
ครับผมมันเป็นกฎครับผมผู้เล่นใหม่ต้องทำตาม
เอ้ยมันไกล มันไกลไปเปล่า
ไม่ไม่ไกลนี่ครับ
เอ้ยตรงกลางมันใกล้กว่า
ไม่ครับมันเป็นกฎครับคุณจะแหกกฎไม่ได้นะครับ
อืม ไกลวะ
กดไหลย้อนครับ
อ๋อ
แม่คุณนี่ ไม่ใช่เวลาเล่นนะฮะผมจริงจัง
ก็ผมเป็นตัวอย่างนะครับ ชึบชึบชึบมาหน้าป้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่
เอ้ยดูดู
ปึ๊บ
ได้เจอดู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 เขาดูเขา
ดู
โอ้โห
นี่
โชว์
นี่ได้แน่นอนครับได้แน่นอนจริง
แอดมินแอดมินทำไมไม่ฮิวอ่ะ
อ๋อแอดมินลืมดูครับผมแหม
ฮิวเยอะๆสิแอดมินไม่เต็มหลอดอ่ะ เออนั่นแหละ
พอก่อนครับ เดี๋ยวเราเก็บตังค์อื่นด้วยครับ
เฮ้ยแอดมินล่อมไปไกลๆหน่อยสิจะวิ่งเขาโอ้ยเข้าป้อมอ่ะ
ตอนนี้เวลเจ็ดกันแล้วครับ เราเพิ่ง
เนี่ยเนี่ยวิ่ง
เวล
เราเพิ่ง
วิ่งเข้าป้อมยังเนี่ย
ห้า เอ้ยรอมันไปก่อนเดี๋ยววิ่งไปไม่ถึง
ไม่จังหวะนี้ต้องต้องเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้นะสวยมากเดินไปวิ่งไปนะโอ้ใส่อติเข้าไปไม่
วิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งเลยอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่ง
โคตรสวยอย่าหยุดครับจังหวะนี้
เอ้ยก็ตายอีก
จังหวะนี้อีกดอกนั่น
เรียบร้อยครับ
ได้ละสองร้อย ไอ พี แม่
มันใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับมันต้องแบบทำแบบเยอะๆอะครับแบบ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ทำแค่ครั้งสองครั้งมันจะได้นะฮะ
โอ้โห
ใช่ใช่
โอ้โห
แม่ จังหวะนี้ครับดูดูดูครับดูดู เข้าไปเลยฮะเข้าไปเลยป้อมเลยแล้วกูจะฮิวทำไมวะ
เดี๋ยวตายแล้วโอ้โห
แอดมินไม่ฮิวอ่ะ
กดฮิวไปแล้วดิ แม่ กูจะฮิวทำไมวะเมื่อกี้
เดี๋ยวดีจัง
แม่
เอากลับแล้วเหรอ
ครับผม เดี๋ยวกิ๊กกิ๊กเวลหกนี่กิ๊กต้องวิ่งเข้าไปในป้อมแล้วนะจริงจังหวะนี้
มัน มันมันไม่ถึงเปล่าอะแอด
อ๋อครับผม <coughs> จัดเลยจังหวะเนี้ย
โอ้โหเจ็บนะเนี่ย อ้าว อ้าวมานาหมด อ้าวเลือดเพิ่ม โอ้รักโหดเนาะ
<coughs>
แอดแล้วทำไมรักเขาไม่เห็นทำเลยล่ะ
แม่ ไม่เขาเพิ่งไม่รู้ไงครับเขาเพิ่งเล่นครับผมแหม แล้วแล้วอยากได้แบบตีแรงไหมฮะมีผมมีวิธีอีกนะตีแรง
ยังไงอะ
ขั้นแรกเนี่ยต้องต้องวิ่งไปตรงตรงตรง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอตรงนี้มันเกิดก่อนนะครับ
อ่า เราเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้
ไม่ ครับผมต้องรอมันเกิดก่อนแล้วก็ต้องให้กับผมฮะให้พลังแก่แก่พระเจ้านะฮะพระเจ้าจะได้หิวให้นะฮะ จังหวิจังหวะจังหวิจังหวะนี้มันต้องวิ่งเข้าป้อมแล้วครับจังหวะนี้
เอ้ยขอหลบแป๊บสิ เฮ้ยล้อมาอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้เวลหกยังนั่นแหละวิ่งเข้าไปเลยนั่นแหละ
โอ้โห
นั่นแหละนั่นแหละวิ่งไป skill สอง
เฮ้ย
ฮิวสิครับ
ฮิวสิ
นั่นแหละ
โอ้โหอะไรอะเนี่ยไม่ถึง
ว้า
สุดท้าย
ยอด
อดครับผมสุดท้ายก็ไม่ถึงครับแหม มันต้องไปให้สุดฮะ
ออกรองเท้าอะแล้วแอด ออกสุดเลยนะเนี่ยเนี่ยวิ่งเร็ว เอาตรงนี้ได้ยังเนี่ย
อ๋อยังครับผมยังไปไม่ได้นะฮะ ต้องผ่านอุปสรรคนี่ครับเราต้องเอามังกรมาเป็นบริวารให้ได้มา
<laughs>
มาเลยมาเลยตอนนี้เลยครับผม
ไปเอามังกรน่ะเหรอคะ
ครับครับเราต้องเอามาเป็นบริวารให้ได้ครับผม วิ่งผ่ามาเลยครับวิ่งผ่ามาเลยจังหวะนี้ ไม่ได้มันต้องวิ่งผ่ามาแล้ว